ลึกลงไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มีความลึกลับมากมายนับไม่ถ้วนที่ยังรอเราอยู่ เฮ้เพื่อนฉันเจอรอยแยกที่ใต้มหาสมุทรไปค้นหาคำตอบกันเรือกำลังดำลงใต้น้ำจับไว้ให้แน่นมาคุยเรื่องเวอร์ชันใหม่ศึกห้วงทะเลกัน สิ่งประหลาดเริ่มปรากฏขึ้นเมื่อคุณดำลึกลงไปเรื่อยๆ ลงเรือดำน้ำเพื่อดำสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหม่ มุ่งมั่นไว้นะผู้บัญชาการระดับและยุทธวิธีจะได้รับการประสานที่นี่ศึกห้วงทะเลจะทำให้อารมณ์คุณสุดขีดเมื่อต้องใช้ความคิดและความเฉลียวฉลาดอย่างเต็มที่เพื่อนำชัยชนะมา ในทางกลับกันไอเทมที่ได้รับจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง แล้วสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวมานานก็ปรากฏตัวขึ้น เราอยากจะแนะนำบอสตัวใหม่ในรวมพลังท้าสู้การทำเอาชนะเขาไม่ใช่เรื่องยาก ฉันจะแนะนำคุณในภายหลัง กองกำลังเสริมกำลังมา โจและ Alessio ถูกเรียกให้มาช่วยคุณ โจ หน่วยรบพิเศษมาพร้อมความสามารถในการเพิ่ม เอ ที เค ที่แข็งแกร่งให้กับเพื่อนร่วมทีม ฉันอยู่นี่ทุกคนจงปลดปล่อยพลังของคุณตามสบาย มาพร้อมกับโจ Alessio ตัวละครที่มีทักษะการยิงติดตัวตั้งแต่กำเนิด เราอยากจะส่งเขาไปยังผู้บัญชาการที่รักของเรา ในงานตรุษจีนที่กำลังจะมาถึง อะไรนะจะตรุษจีนแล้วเหรอ อาวุธที่เราอยากแนะนำในการอัปเดตใหม่นี้ได้แก่ Whistle Duck Wing Dark Lightning Thunder Seco อย่าลืมเตรียมสกินใหม่สำหรับอาวุธสุดเจ๋งของคุณ เพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ และนั่นคือข้อมูลล่าสุดในการอัปเดตเดือนมกราคมนี้ คุณประทับใจอะไรมากที่สุด กรุณาแชร์ความคิดของคุณด้านล่างวิดีโอนี้
Mission complete.